ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพิกุลสิรินะคะ อยู่บริษัทชินโกเอเชียค่ะ
ครับ บริษัทตั้งอยู่ในพื้นที่ไหนครับ
บริษัทอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ แต่ของเราจะไม่ได้อยู่ในนิคมสินสาครนะคะ
อ๋อครับผม
ใช่ของเราจะอยู่รอบนอกก็คือเป็นของตัวเอง
ครับ ตำแหน่งงานที่มองหาวันนี้ตำแหน่งงานอะไรครับ
มีตำแหน่งของ Staff Production ค่ะ
ครับ
Staff
Staff
ใช่
Production
Production
เป็นเจ้าที่ฝ่ายการผลิตใช่ไหม ครับ
Production Staff นะฮะ
Production Staff ใช่ค่ะ คือเรียกแบบไหนก็ได้ค่ะ ทีนี้คือทางบริษัทอะค่ะ ตอนเนี้ยมีทั้งหมดที่จะต้องหาเข้ามานะคะ ทั้งหมด 5 คน
ครับ ไม่น้อยเลยทีเดียวหามานานหรือยังฮะ
อืม <laughs> ใช่ค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อตอนเดือน11อะค่ะ
ครับตอนนี้ก็ยัง5อัตรายังว่างอยู่เหรอฮะ
ยังว่างอยู่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เรามา
ใช่
วันนี้มา
ค่ะ
ช่วยกัน
ช่วยกันติดคนให้คุณพิกุลสิริกันนะครับ <laughs> ในส่วนของชื่อ
นะฮะ ครับ
หรือเรียกว่าวิวก็ได้ค่ะวิว
ตำแหน่ง ครับในส่วนของชื่อตำแหน่งนะครับระบบได้ grouping คำที่เกี่ยวข้องกับ Production Staff มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่เป็น
ครับ ครับ
Production Officer พวกนี้นะครับนะ
ครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นชื่อที่เกี่ยวข้องนะครับมีการแนะนำมาเพิ่มให้นิดหน่อยนะครับอย่างถ้าตระกูล
ครับ
Production Engineer พวกนี้ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ได้เลย
คือตระกูลของ engineer เนี่ยคือส่วนใหญ่อะที่เรารับตำแหน่งเนี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น
ครับ
engineer ที่จบจากวิศวะ engineer เลยเนี่ยค่ะอุตสาหกรรมก็ได้หรือเกี่ยวกับสารใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ อืม นี่คือสาขาที่จบมาใช่ไหม ครับ
ได้เลยโอเคเดี๋ยว
โอเค
ได้หมดเลย
งั้นเดี๋ยวเราอาจจะไปกรองเพิ่มเติมด้านในด้วยจะได้ตรงมากขึ้นนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค
มีประสบการณ์ก็ได้หรือยังไม่มีประสบการณ์ก็ได้ในตอนนี้
จบใหม่ก็ได้โอ้ค่อนข้างเปิดกว้าง
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
เลย ครับผมทีนี้ต้องการเห็นข้อความหรือ
ได้ครับ
keyword อะไรในตัวเรซูเม่ของเขาบ้างที่น่าจะตรงกับที่เราต้องการนะครับ
อยากให้สามารถศึกษากระบวนการผลิตได้แล้วก็การวิเคราะห์แนวทางการแก้ไขปัญหาหรือการพัฒนางานอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรียกว่าเป็น
เป็น process
ใช
ทักษะแล้ว
กระบวนการผลิต
่
นะฮะก็อาจจะเป็น
ครับกระบวน
production นะกระบวนการผลิตนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
จริงๆในแต่ละคำเวลาเราใส่ลงไปนะครับระบบของเราเนี่ยมันจะมีการช่วยแนะนำคำมาให้ช่วยนึกเรียกว่า
ใช่
อ๋อ
ช่วยนึกคำอย่างเงี้ยครับข้างล่างก็จะมี production process นะครับ production planning พวกนี้ใช้ได้หมดเลยไหมครับคุณวิว
ครับใกล้เคียง ครับ ครับ
ใช้ได้ค่ะนี่แหละค่ะการผลิตวางแผนด้วยใช่ค่ะการจัดการผลิตควบคุมการผลิตก็ใช่ค่ะ
ไปได้ วางแผนการผลิตครับ อ่า ครับครับซึ่งตัวนี้ก็อาจจะเรียกว่าเหมาะสำหรับผู้มีประสบการณ์หรือถ้าน้องๆจบใหม่ที่มีการฝึกงานมาก็อาจจะมีคำเหล่านี้อยู่ในเรซูเม่ให้ด้วยนะฮะ
มาตรฐาน ค่ะ ตรวจสอบการผลิตก็ใช่นะคะ
ตรวจสอบการผลิตครับผม
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ประมาณนี้ค่ะ
เบื้องต้นนี้เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันก่อนนะฮะ
จริงๆในส่วนของ keyword เนี่ยนอกจากกระบวนการผลิตต่างๆ process การทำงานครับเราใส่เป็นพวกธุรกิจก็ได้นะครับอย่างสมมติเราอยากให้คนที่ผลิตด้านไหนด้านอุตสาหกรรมอาหารด้านพลาสติกด้านอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยของคุณวิวเป็นธุรกิจด้านไหนนะครับ
ครับ ครับ
ของเราจะผลิตโลโก้รถยนต์นะคะ มันจะมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่ว่าที่มันจะไม่ไปชนกับรถด้านหน้าค่ะ เขาเรียกว่าอะไรระบบเบรกที่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืม ครับโอเค
ตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหมที่
ใช่ค่ะใช่ใช่
ครับ
การ
จากข้อมูลที่เราระบุไว้เมื่อสักครู่ในการ search เจอเกือบแสนนะฮะ 92,000 ก่อนเดี๋ยวเรามากรองเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
อย่างท่านแรกนี่ก็มาจากธุรกิจยานพาหนะพอดีนะครับ Production มาแล้วก็พวก
ครับผม
keyword ต่างๆที่เราใส่ไว้ระบบจัดมาให้แล้วพวกควบคุมการผลิตนะครับหรือว่า
ค่อนข้างเยอะเลย ใช่ครับ
Production Line Production Control พวกนี้ถ้าเนื้องานประมาณนี้ตรงกับที่หาไหมครับคุณวิว
ครับ
ตรงค่ะแต่ ทีเนี้ยน่าจะติดปัญหาเรื่อง
ครับ พื้นที่เหรอครับ
ค่าจ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกรอง
ใช่ค่ะ
เราเริ่ม
จริงๆ
ค่ะ
จากค่าจ้าง
สังเกตได้นะเขาเรียกว่าเราใช้ปัญหาเป็นตัวกรองได้เลยนะครับ
อ๋อ <laughs> โอเค
ติดปัญหาไหนใช้ตัวกรองเลยครับใช้ได้เลยไปดูที่เงินเดือนก่อนนะฮะตัวฐานรายได้ที่ตั้งไว้ประมาณเท่าไหร่ครับคร่าวๆก็ได้
ค่ะ ค่ะ จริงๆอ่ะเราสตาร์ทที่15ค่ะคือสังเกตว่าคือเข้าใจว่ามันน้อยแต่ทีเนี้ยคือผู้บริหารอ่ะเขามองว่าต้องการเท่านี้ก่อนแล้วก็พอผ่านทดลองงานมันถึงจะ
ครับ ไม่เป็นไร ครับ
ได้ครับไม่เป็นไร
ได้
ว่านี้เราเด็กจบใหม่ก็รับได้อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะอันนี้เพดานเราไม่เกินเท่าไหร่ดีครับคุณวิว
ตัวหนึ่ง ครับ
<laughs> ประมาณ18ค่ะ
ได้เลยอ่ะ 18
ต้องลอง
อันนี้คือไม่เกินนะคะ
ครับผม
จะไม่เกินนี้
งั้นเดี๋ยวลองดูผลลัพธ์เบื้องต้นก่อนว่าไม่เกิน18
หายหมดแน่เลย
ลองดูด้วยนะ
ก็น่ายังได้อยู่เพราะว่าน้องๆจบใหม่ในระบบก็เยอะเหมือนกันนะครับฐานข้อมูลค่อนข้างเยอะเลย
ซึ่งระบบจะจับจากเงินเดือนปัจจุบันของเขาก่อนครับเวลาเราใส่เงินเดือน
ใช่ ยังไม่น้อยนะฮะลดมาครึ่งเดียว
ก็ยัง
44,000 นะครับก็อยู่ในช่วงฐานรายได้ที่เรียกว่าอย่างเงี้ยอย่างท่านแรกเลยเงินเดือนที่ต้องการอยู่ในช่วงที่ทางองค์กรกำหนดด้วย
ครับ แปลว่าถ้าเปิดใบขึ้นมาเนี่ยก็ยังไงก็ไม่เกิน 18,000 แน่นอนนะครับอันนี้เงินเดือนที่ต้องการก็อยู่ในเลนส์ของเราด้วยนะครับส่วน
ครับ ใช่ครับ
keyword มีการ
keyword ยังอยู่นะฮะ production operator นะครับการผลิตสายการผลิตอย่างเงี้ยนะครับหรือสักท่านหนึ่งด้านล่างฮะ
เยอะเลย
product engineer นะครับอันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฐานเงินเดือนที่ต้องการอยู่นะครับ
ค่ะ
กระบวนการผลิต production engineer นะครับถ้าดูจากลักษณะประมาณนี้คร่าวๆโอเคละเงินเดือนอยู่ในช่วงที่กำหนดแล้วอย่างเงี้ยครับถือว่าลักษณะงานของเขาหน้าที่ประสบการณ์ของเขาที่ผ่านมาอยู่ในข่ายที่ได้ไหมครับกับหน้าที่งานนี้
ค่ะ โอ้ใช้ได้เลยค่ะ
ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี้เดี๋ยวเรามากรองให้คุณวิวเพิ่มเติมว่าถ้าเกิดตอนนี้เงินเดือนได้เนื้องานได้เดี๋ยวลองพื้นที่เพิ่มไปหน่อยนะครับว่า
ครับ ครับ นะฮะจะได้ชัดไปเลย
ครับ
ได้
สมุทรสาครนะครับ
สมุทรสาครค่ะ
ครับผมก็จะกรองไปจำนวนก็จะหายไปตามสัดส่วนที่เรากรองนะฮะ
นิดนึง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นพื้นที่ที่ต้องการทำงานก่อนละกันนะครับคุณวิวเพื่อให้
ใช่
ได้ค่ะ
เผื่อบางคนอาจจะอยู่พื้นที่อื่นแต่ว่ามูฟไปทำที่สมุทรสาครได้
ครับ ใช่จริงๆพื้นที่อาจจะขยายได้นะครับเช่นส่วนที่อยู่เขาเรียกว่ารอบๆสมุทรสาครใกล้เคียงพระราม2อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เจอคนเยอะขึ้นตอนนี้ก็ 7,526 นะฮะก็ไม่น้อยนะครับโอเค
ใช่ใช่ โอ้เยอะอยู่นะ
ก็ยังเป็น Production Engineer อยู่เล่นเงินเดือน 16,000 ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะ
อันเดิมนะฮะ ครับผมอยู่ในช่วงเงินเดือนแล้วก็ keyword ตามที่เรากำหนดขอดูด้านล่างสักท่านหนึ่งครับเพิ่มเติม Production Engineer ท่านนี้นะครับ
อันเนี้ยในเนี้ยเราสามารถกำหนดอายุได้ไหมคะ
ได้ครับช่วงอายุก็ได้
เอาตั้งแต่23 ไม่เกิน30
ครับผม 23ไม่เกิน30 ต้องบอกว่าทุกปัญหาที่สงสัยใช้ตัวกรองด้านซ้ายมือได้เลยนะทั้งเงินเดือนทั้งช่วงอายุนะครับตามที่กำหนดได้เลยหลาย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้เต็มที่
คนบอกจะใช้ตัวกรองตัวไหนดีไม่ต้องสงสัยเลยครับตัวไหนที่เป็นข้อจำกัดของเราหรือเป็นข้อสงสัยของเราเนี่ยสามารถใช้ตัวกรองได้จาก 7,000 กว่าเหลือ 4,668 เรซูเม่นะครับท่านแรกยังอยู่นะยังอยู่ในช่วงอายุที่ต้องการด้วย
ค่ะ
นะครับ Production Engineer แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เขาสนใจอยากไปทำงานก็มีสมุทรสาครอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
สมุทรสาครค่ะ
อันนี้เรื่องของพื้นที่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาหลักแล้วนะครับนี่ก็อยู่ตามพื้นที่ที่เขาสนใจด้วยพนักงานผลิตครับอายุก็จะไม่เกินที่กำหนดนะฮะคืออายุอยู่ในช่วง 23-30 เงื่อนไขตัวกรองก็กรองไว้ให้แล้วนะครับ
ครับเงินเดือนปัจจุบัน
เงินเดือนล่าสุดอยู่ในช่วงที่ค้นหานะครับอันนี้อาจจะเป็นการเจรจาต่อรองเพิ่มเติมบ้างนะครับเจ้าหน้าที่วางแผนการผลิตครับ
ครับ
Keyword Production
อืม
นะ
นะครับอยู่ในธุรกิจยานพาหนะอะไหล่ด้วยนะครับเงินเดือนล่าสุดก็ตามที่โชว์บนหน้าจอก็จะอยู่ในช่วงที่กำหนดด้วยนะครับจังหวัดที่สนใจทำงานก็สมุทรสาครด้วยคุณสมบัติประมาณนี้
ครับ
happy ไหมครับ
ดีค่ะน่าจะได้หลายคนอยู่เนาะ
น่าจะได้หลายคนเลยเชื่อว่าระบบนี้น่าจะช่วยปิดได้เลยนะ
เลือก
กลัวกลัวตรงที่ว่าคือพอเรานัดเสร็จปุ๊บเด็กไม่มาอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่อะจะเป็นอย่างนั้นพอเรานัดปุ๊บเอ้าไม่มา
ครับ ครับผม เข้าใจเลย ได้
ตาจะไหล
<laughs> เข้าใจนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งของ
ครับ
Recruit นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเชื่อว่าอยู่ในช่วงฐานรายได้ที่เขาสนใจจังหวัดที่เขาอยากไปทำด้วยและหน้าที่งานตรงกับประสบการณ์เขาด้วยอันนี้ก็น่าจะช่วยเพิ่มโอกาสให้เขาแบบว่าเขาเรียกว่ามาสัมภาษณ์กับเราได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่เหลือก็เป็นการเจรจาต่อรองในเรื่องของการ convince อย่างเมื่อสักครู่เรามีพูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์มการทำ corporate branding ด้วยเนี่ยก็อาจจะ
ครับช่วยได้นะ
ลองส่งตรงนี้ให้เขาดูได้นะครับ
ครับผม
ได้ค่ะ
เราเพิ่มเติม
ก็เป็นกำลังใจให้คุณวิวนะครับหา5อัตรานี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาไปใช้ต่อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ